อืมเอาไปเฮ็ดกับข้าวตอนเที่ยงบ่
นี่แหละมันจะแข็งแหม
นี่สาวๆกองคลังค่ะ
สวยมากเลย
ดูเยอะเนาะหมายถึงว่ามันฝักใหญ่เนาะมันแก่แล้ว
แซ่บอีหลีวะ
โอ้โห
แม่
มี
เป็นสีแดง
กองคลังนี่มีแต่สาวสวยๆได้นี่
เออ แสงกำลังดีเลยตรงเนี้ย
เออ
สวยสวย
บอนี่ไหม
เออ ให้เราเด็ดเลยเหรอ หรือว่ายังไง หรือต้องรอใครมาไหมหรือเด็ดเอาเลย ไม่รู้ เอาแบบไหนเด็ดกินเลยได้นี่ใครเอาไปเที่ยง
ย้ายมันดู อืมอันนี้สีนี้ดู
อืม อันนี้มันเป็นเหมือนถั่วลายเสือหรือเปล่า
ใช่ใช่ถั่วลายเสือ
เออแต่มันแก่แล้วนะ
เออ
เอาเก็บ
อันนี้เป็นถั่วอะไรคะเนี่ย
อันนี้ถั่วพุ่มจ้า
อ๋อนี่เป็นถั่วพุ่มนะคะสนุกสนานมากเลย
ตอนนี้เรามีความสุขสนุก สนุกสนานมากเลย
นี่นะคะสาธิตการเก็บ
เอาเดี๋ยวนี้พี่นิดไปออกกำลังกายปั่นจักรยาน
งามงามถั่วไหม
ยายโป่งนี่ดีอันนี้เนี่ยไม่อ่อนอยู่
จะอ่อนเนาะ
อืม
เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่แก่ดูดิมันอ้อม
มันยังไม่อ้วนเนาะเนี่ย
เอาไป
หันหน้าหันหน้า
เอาไปผัดน่าจะดีนะนี่
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ผัดไม่ได้พี่มันมันไม่ใช่ถั่วฝักยาวถ้าถั่วฝักยาวอันนี้สำหรับตำ
ถั่วเละเหรอ ถั่ว
อ๋อเอาไปตำติ
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเที่ยงนี้เราจะได้กินตำถั่ว
ตำถั่วค่ะ
เราได้ยินแล้ว ที่กองคลังใช่ไหมตรงไหนนะ
ตรงกลางไม่ให้ทำ ตรงนี้ไม่ทำกับข้าวตั้งแต่โควิด
อ๋อ อันนี้เป็นต้นแคนะคะนี่ นี่นะคะก็จะร่วงลงมาตอนเช้าๆค่ะดอกสวยงามนะคะไม่มีกลิ่นหอมแต่ว่ามีเสนอเมนูค่ะ
ไป เมนูก็คือต้มจืดดอกแคนะคะ ก็คือเอาหมูสับนะคะปรุงรสตามใจชอบแล้วก็จะใส่หมู หมูสับกิกนั่นก็ได้หรือหรือวุ้นเส้นนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็เอาดอกแคเอาใจเอาใจข้างในเอาไส้มันออก
ออกเอาไส้ออก
ไหนนะคะ
แล้ว
ไส้ข้างใน
ไส้ข้างในออก
อ๋อไส้ข้างในออกค่ะ
แล้วก็เอาไปล้างแล้วก็ไปลวก ลวกลวกน้ำร้อนหน่อยๆค่ะลวกน้ำร้อนแล้วก็เอามาพันใส่
ลวกก่อนเนาะอ๋อ
หมูสามชั้น หมูสามชั้น
อ๋อเอาหมูสามชั้นแบบยัดเข้าไปในนี้หรือว่า
ใช่ค่ะ เอายัดเอาพันเอานี่
อ๋อห่อ
ที่ที่ลวกแล้วนะคะห่อ
อ๋อใช้ดอกห่อ
ค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่ง หรือจะเอาไปต้ม
อ๋อ อ๋อ
ไปต้มจืดก็ได้ค่ะ
อ๋อเอาไปนึ่งก็จะเลิศเนาะ
เลิศเลิศเลิศ ออกขมๆหน่อยๆเหมือน เอ่อเหมือนอะไรนะมะระ
อ๋อ
อืม
แทนมะระ
แทนมะระไงยัดไส้ไงทำเมนูนี้ก็คือแบบนี้นะคะ
แทนมะระเลย ค่ะอ๋อค่ะลอง
อร่อยมากเลยนะคะลองมาทำดูค่ะ
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพค่ะ
ดี
มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วจะสวยเหมือนพวกเรา
ค่ะ
ทานแล้วสุขภาพดี สวัสดีค่ะ
ลองไปทำดูนะคะดอกแค ข้างตึกอธิการนะคะตอนนี้ทุกคนแคร์มากเลยค่ะ